วันนี้ก็อยากพูดถึงอนาปานุสตานุสติคำว่าอนาปานุสติแล้ววันนกถึงลมให้ใจเข้าออกเพื่อ,อจิตเข้าไปรับทราบลมให้ใจเข้าลมให้ใจออกถ้าตามแบบของมหาสติปรฏฐานสูตรท่านแนะนำว่าเมื่อให้ใจเข้ารู้อยู่ให้ใจเข้า หายใจออกรู้อยู่หายใจออกอันนี้เป็นเรื่องต้นจะรู้แย่งหยาบแต่ว่าถ้าสมาธิสูงขึ้นหายใจเข้ายาวหรือชั้นหายใจออกยาวหรือชั้นก็รู้อันนี้เป็นเป็นสมาธิที่มีกําลังสูงขึ้นละเอียดกว่าแต่ว่าถ้ากําลังใจเข้าถึงปฐมฌาชาระว่าปฐมฌาชยก็มีสามอย่างอย่างหยาดอย่างทางอย่างละเอียด ให้กำลังใจเข้าถึงปฐมวิมชาญอย่าละเอียดอย่ารูล้ลมให้ใจตลอดสายให้ใจเข้าตั้งแต่จะหมกไปถึงศูนย์เหนือสะดือจะรู้สึกตัวหมดให้ใจออกตั้งศูนย์เหนือสะดือกระทบเรื่อยมาจากาอกจากท่อนหน้าอกถึงจะหมกี่ริมนปากอันนี้รู้สึกตัวหมดอย่างนี้เรียกว่าเจออนาปานุสติ ใช่ขณะใดยังรู้ลมให้ใจเข้ารู้ลมให้ใจออกขณะนั้นชื่อว่าจิตมีสมาธิแนนาปานุสติเท่าที่พูดมาเมื่อกีน้นี้เป็นดีลาของมหาสติปัฏฐานสูตรถ้าเป็นของกรรมฐานสี่สิบกรรมฐานสี่สิบเนร่ะว่าเป็นกรรมฐานรวมทุกอย่างเป็นทั้งสุขัสสสโกเทวิโชทราเป็นโยเป็นฉนมิทถัปโตเป็นหมด ้านในมาหาจิปฐานสูตรเป็นเจพาพอสุขวาสโกเะนั้นการกำหนดรู้ลมให้ใจเข้าออกของกรรมฐาน40มี3ฐานคือว่าเวลาให้ใจเข้าจะรู้สึกว่าลมกระทบที่จมกูกแล้วกระทบที่หน้าอกกระทบที่สูยนเหนือสะดือเวลาให้ใจออกจะรู้สึกว่า ลมกระทบศูนย์เหนือสะดือกระทบหน้าอกถ้าคนริมที่ปากนุ่มจะมีให้ลมกระทบจมูกถ้าริมที่ปากเชิดจะกระทบริมที่ปากในบางกรกรรมฐานสี่สิบตั้งเป็นสามฐานนะั่นจะเรีว่าหายใจเข้ารู้สึกกระลมกระทบที่จมูกกระทบที่หน้าอกกระทบศูนย์เหนือสะดือหายใจออก กระทบศูนย์แล้วสะดือกระทบ้าออกกระทบจม,มูกด้วยริมฝีปากเกิดจ,จม,มูกด้วยริมฝีปากก็ได้แต่ว่าที่สังเกตถ้าริมฝีปากงุ้มจะกระทบรู้สึกกระทบที่จม,มูกถ้าริมฝีปากเชื่อดจะรู้สึกกระทบที่ริมฝีปากถ้ากัณะใดจิตใจรู้ลมให้ใจเข้าใจออกอยู่เวลานั้นชื่อว่าจิตในสมาธิ นี่เป็นสมาธิในในนานาปานุสติการรู้ลมหายใจเข้ารู้ลมหายใจออกอันนี้ท่านไม่ต้องภาวนาเอากันแค่รู้ลมเข้าลมออกนะแต่ว่าถ้าจะผสมกับกองอื่นด้วยกว็ได้ไม่ห้ามนี่เฉเพราะอานาปาน,นุสติท่านบอกไม่ต้องใช้ธรรมนะาเพราะการภาวนานี่มันมีทั้งคุณทั้งโทษ ้ขาขณะไดา้ิตสงัดดีมีรมสงัดเราใช้คำนาควบด้วยดีภาวนาควบก็ได้พิจรารณาก็ได้เคยใช้ปัญญาคิดพิจรารณาก,กค็คืออลมคิดคิดในด้านสมถะภาวนาอย่างอย่างบรณา,านุตินึกถึงความตายก็ได้คิดเรื่องกายเป็นสก,กายยินติคิดใเรื่องกายมีส่วนสัตว์ต่างๆผมผมคนเล็บฟันหนังเนื้อเป็นต้นก็ได้ คิดเชือสุขกรรมฐานชีวิตของเราร่างกายทั้งหมดเต็มในความสงบโสงโบจริงก็ได้แล้วก็รู้ลมหายใ,ใจเขาออกไปด้วยแต่ว่าการจะคิดหรือไม่คิดหรือภาวนาละคิดก็ตัวตุวน่าจะลของจิต <c oughs> ถ้าจิตต้องการาความสงัดพอสมควรถ้าจิตต้องการในขวบเขตของค,ความสงัด ก็ใช้ภาวนาเพราะว่าเวลาที่จิตต้องการภาวความสงัดนั้นไปพิจารณาไม่ได้ถ้าจะพิจารณาจิตมันจะไม่ยอมคิดด้วยก็จ,จิตต้องการสงบเวลาใดที่จิตมีลมต้องการคิดต้องการใช้ปัญญาก็ให้พิจารณาจะสังเกตได้ว่าถ้าเราพิจารณาจิตจะเป็นสุขอย่างนี้ที่ว่าจิตต้องการพิจารณา ถ้าเราแค่ภาวนาจิตเป็นสุขไม่ต้องการคิดอย่างนี้ที่ว่าจิตต้องการสงัดอน,นี้สำหรับอานาปานสติถ้าจะว่ากะถึงการระงรับวิวรก็เป็นระงรับวิวรณตัวที่สี่คืออุตจักขุกุจักที่มีอารมณ์พุ่งสร้างในลำคาญถ้าจะว่าถึงกรรมาฐาน เป็นจริตในในอารมณ์ห่วง,งใจคือแก้จริตก็แก้วิตกจริตเจโมหจริตคำว่าวิตกจริตคือารมณ์ชอบคิดมันชอบคิดนอกรูกนอกทางอย่างนี้ถ้าเรียกวิตกจริตเขาครอบงำหรือว่าโมหจริตมีอารมณ์หลงคิดว่าอารมณ์คิดที่ไม่เข้าท่าไม่เข้าทางในเรื่องภายนอกมันเป็นของดีเขาเรียกโมหจริต นาปานุสติก็ใช่กับวิ่ตกจตริก,กรมจมวกใจจะแก้อารมณ์นี้ถ้าถือว่าเป็นการแก้นิวรณ์ก็ถือว่าแก้อุทจักมุจฉะข้อดีสี่เพื่อรมฟุ่งซ่านไม่ทรงตัวอันนี้การเจรอนาปานุสติก,าการรมฐานกองนี้ต้องถือว่าเป็นกรรมฐานกองใหญ่ที่สุดในกรรมฐานสี่สิบ มีสามก้องต้องขึ้นกับอนาปานุสติกทั้งหมดไม่ว่าเราจะทำกองไหนต้องใช้ลมหายใจควบทุกกองถ้าไม่ใช้ลมหายใจควบจิตจะไม่ทรงความเป็นสมาธิหรืออาจจะเป็นสมาธิได้แต่เป็นสมาธิไม่นานก็สลายตัวหรือไม่เช่นนั้นกว่าจะเข้าไปจะส่งตัวเปสมาธิได้ก่อนนาน ฉะนั้นทุกกองที่จะทำกรรมฐานอีกสามที่เก้ากองก็ต้องรู้ลมหายใจเขาออกก่อนถ้าเรียกว่าต้องใช้อนาปานุสติกรรมฐานก่อนนีอกรรมฐานอนาปานุสติเป็นกรรมฐานงับการพุ่งซ่านเขาทำกันยังไงเวลาที่เราจะฝึกก็จะลรมว่าความพุ่งซ่านของจิตเนี่ยมันเป็นของธรรมดาอารมณ์ของจิตเื่อความพุ่งสั้นเป็นมีวร ำนี้ว่านิวรนพระพุทธเจ้าทรงแปลงว่าเป็นกิเลสหยาบที่ทำปัญญาให้ถอยหลังในกสมายความวานิวรนเนี่ยถ้าเข้าครอบงำจิตเราก็จะกลายเป็นคนไร้ปัญญานิวร์จริงๆมีห้าอย่างคือหนึ่งความรักแปหวงังในรูปสวยเสียงเพราะกลิ่นหอมรสอร่อยสัมผัสรหว่างเพศ สองอารมณ์ไม่พอใจสามความห่วงสี่อารมณ์ฟุ้งซ่านและํำคาญห้าสงสัยในผลของการปฏิบัติทั้งห้าอย่างนี้ถ้าอย่างใดอย่างหนึ่งเข้ามาแทรกใจในเวลาเจริญกรรมฐานเวลานั้นจิตของเราไม่สามารถจะทรงสมาธิดได้จิตจะฟุ้งซ่าน ฉะนั้นเวลาเจเริญกรรมาฐานจริงๆต้องอาศัยอารมณ์สัดจากนิวรณ์ห้าประการถ้าจะถามว่าถ้าอย่างนั้นมีวิธีใดบ้างที่เราจะกำจัดนิวรณ์ห้าประการได้วิธีตอบก็ไม่ยากว่าถ้าเรายังไม่เป็นพระอนาคามีเพียงใดเราก็ยังไม่สามารถจะตัดนิวรณ์สองข้อต้นได้ แค่สองข้อตนนะยังไงยังไงนิวรันก็ยังยมีอำนาจเหนหือเหนือเราอยู่ถ้าเรายังไม่เป็นพระอาตมผลเพียงใดเราก็ยังไม่สามารถตัดนิวรันตั้งแต่ข้อสามข้อสี่ข้อห้าได้กลงความว่านิวรันทั้งห้าตัวนี่จะต้องตัดด้วยความเป็นพระอริยเจ้าเบื้องสูงฉะนั้นในเมื่อเรายังไม่เป็นพระอริยเจ้าเบื้องสูงนิวรันก็ครองํำจิต เราก็ยังไม่มีโอกาสจะตัดในเมื่อเราตัดไม่ได้ทํางไงนทีวอนจะระงับก็มีทางเดียวที่เราจะหลบนิวอนวิธีหลบนิวอนก็คือว่าไม่นึกถึงชื่อมันเลยมันจะมีอะไรบ้างก็ช่างเพราะมันเราไม่สนใจในมันแต่คําว่าไม่สนใจนี่ก็ต้องระวังนะประเดี๋ยวเดียวจิตก็เข้าไปยุ่งนิีวอนเหมือนกัน ในเราตอนต้นเราคิดว่าเวลานี้เราจะไม่สนใจกับนิวรณ์กรรมฐานที่เป็นศัตรูกันิวรณ์เป็นกรรมฐานใจก็คืออนาปานุสติเวลานี้เราต้องการรู้ลมให้ใจเข้ารู้ลมให้ใจออกรมอื่นที่จคิดเราไม่ยอมคิดเราไม่ต้องการอะไรทั้งหมดความเป็นทิพย์ของจิตใจการท่องเที่ยวไปในภพต่างๆ การระลึกชาติการรู้จิตใจของคนทุกอย่างเวลานี้เราไม่ต้องการเราต้องการอย่างเดียวคือรู้ลมหายใจเข้ารู้ลมหายใจออกหลังจากนั้นเราก็ตั้งจิตเข้าไปรับทราบลมหายใจเข้าลมหายใจออกแล้วก็จงอย่าลืมทั้งๆที่ทคิดว่าจะไม่สนใจในมันแต่ว่าธรรมชาติของจิตมันคบดีวอนมาแล้วสงไขกัด คือเราเกิดมาแล้วในหลายสงงขัยกับแต่ละชาติที่เราเกิดมาจิตเราก็วุ่นวายกันิีวอนจะเป็นปกติคือนหนึ่งความรักในรูปสวยเสียงเพราะกลิ่นหอมรสอร่อยสัมผัสระหว่างเพศเราชอบอารมณ์ที่ชอบอย่างนี้มันเป็นอารมณ์ของนิอนวอ์และบริการอีสองใครทําไม่ถูกใจเราโกรธอาการโกรธความอย่างนี้ก็เป็นอารมณ์ของอิวอ์ รายการนี้สามพอมุ่งจะทําความดีจะคิดและจะทํางานสักอย่างหนึ่งเพื่อไปงานที่ออกกับลังกายน้อยความง่วงท้าาแทรกอันนี้ก็แป่ลงเพราะนิวรณ์ว่าเราจะคิดจิตการงานและทํางานอย่างใดอย่างหนึ่งต้องใช้ความคิดเราต้องการจะคิดจะวิจัยจิตการงานอย่างนี้ให้มันดีที่สุดเท่าที่จะดีได้ แต่ปเดี๋ยวเดียวอารมณ์อย่างใดอย่างหนึ่งนี้นีวันห้าก็เข้ามาแทรกอารมณ์อื่นเข้ามาแทรกอันนี้อย่างนี้ก็เป็นนีวนันแล้วกับรายการที่ห้าเรามุ่งเชื่อด้วยปัญญาอย่างใดอย่างหนึ่งเกิดเกิดขึ้น,นมีกิจอย่างใดอย่างหนึ่งที่มันเราควรจะเชื่อได้ใช้ปัญญาพิจารณาแล้วแต่ประเดี๋ยวเดียวอารมณ์จอนก็เข้ามาเกิดสงสัย ว่าสิ่งที่เราเชื่อเนี่ยมันจริงหรือไม่จริงมีผลจริงหรือมีผลไม่จริงอย่างนี้ก็เป็นอาการขณิวอนเารมณความอ่าอาการทั้งห้าอย่างนี้มันมีในใจเรามาตลอดทุกทุกครั้งนี้มีการเกิดก็ชื่อว่าอารมณ์จิตของเราคบณีวอนมาเป็นสงไถยกับอยู่อยู่เราจะบังคับให้มันหลีกไปโดยเฉพาะโดย,โดยรวดเร็วก็เป็นไปไม่ได้ ก็มีความจะาเป็นก็ต้องโตขึ้นไปทู่ขึ้นไปทู่ามาในระยะแรก,กแระยะรแรกเราอาจจะแพ้มันมากกว่าชนะถ้าทำ,นำหนักนักเข้าเราก็จะแพ้กับชนะเท่าๆกันในที่สุดการชิงขึ้นเราก็ชนะมากกว่าแพ้ในที่สุดถึงขั้นเราเป็นผู้ชนะตลอดกาลดังนั้นวิธีปฏิบัติเพื่อการควบคุมจิตท่านทำยังไง ในวิสุทธิมรรคเคยเป็นหลักสูตรกรรมฐานสี่สิบท่านกล่าวว่าอย่างนี้ท่านบอกว่าอันดับแรกถ้าจิตมันพุ่งสร้าไม่สามารถจะควบคุมได้ถ้าเราจะแค่เอาจิตเข้าไปรู้ลมให้ใจเข้ารู้ลมให้ใจออกก็ดีหรือว่าวทำให้จิตละเอียดกว่านั้นให้ใจเข้าออกเรารู้ให้ใจเข้ายาวหรือสั้นเราก็รู้ให้ใจออกยาวหรือสั้นเราก็รู้ มันสามารถจะคุมได้ประเดี๋ยวเดียวประเดี๋ยวหนึ่งอารมณ์อื่นเข้ามาแทรกนี่แส,ด,สแดงว่าจิตเราไม่สามารถจะทรงตัวได้นานนี่การทรงสมาธิหรือว่าการทรงฌานได้นานหรือไม่นานอยู่ที่อนา,นาปานุตติวิธีปฏิบัติขั้นต้นท่านบอกว่าให้นับหนึ่งถึงสิบหายใจเข้าหายใจออกนับว่าหนึ่ง เราจะนึกนับในใจก็ได้จะขยับนิ้วมือก็ได้เนี่ยมีก้อนกลุ่ก้อนทรายว่าขนาดหายใจเข้าใจออกรอบแรกจีบก้อนกลุ่ก้อนทรายวางไว้หนึ่งเมตรก็ได้อย่างใดอย่างหนึ่งถ้าจะถนัดหายใจเข้าหายใจออกนับวันหนึ่งหายใจเข้าหายใจออกนับวันสองตอนนี้เป็นคู่ตนแล้วกลับมาใหม่หายใจเข้าใจออกนับวันหนึ่ง หายใจเข้าหายใจออกนับแบบสองหายใจเข้าหายใจออกนับแบบสามแล้วขึ้นต้นใหม่หายใจเข้าหายใจออกนับหนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองสามที่ห้าหนึ่งสองสามที่หหกอย่างนี้จะเรื่อยไปชุดแล้วจะว่ามันจะไปเผือตรงไหนตอนนี้วิธีปฏิบัติจริงๆถ้าทำแบบนี้รู้สึกว่ามันยากก็เลยทดสอบการปฏิบัติมาแล้วนะ ถ้านับตามแนววิสุทธิมัติย่ยากกลจงอย่าลืมนะว่าขณะใดที่รู้ลมหายใจเข้าลมรู้ลมหายใจออกและขณะใดที่รู้การนับเวลานั้นจิตเป็นสมาธิธว่ามาสมาธิไม่ได้หมายความว่าไม่รู้เรื่องอะไรทั้งหมดไม่เช่หลับสมาธิติดแล่วการตั้งใจเราตั้งใจรู้การนับรู้ตั้งใจรู้ลมหายใจเข้าออก ขนะดใดที่ทรงจิตใจยังทรงอยู่ในการตั้งใจที่เรากำหนดไว้เวลานั้นชื่อว่าจิตในสมาธิเท่าที่เคยปฏิบัติกันมาเขาทำง่ายกว่านี้อันดับแรกใช้กำหนดบังคับใจหรือว่าเราจะนับหนึ่งถึงสิบให้ใจเข้าใจออกนับเป็นหนึ่งให้ใจเข้าใจออกนับเป็นสองเรื่อยไปจนถึงสิบ แล้ก็ตั้งใจว่าถ้ายังไม่ถึงสิบเพียงใดถ้าจิตใจมันฟุ้งซ่านไม่คิดโน่นคิดนี่เข้ามาแทรกแทนเมื่อรู้สึกตัวเราจะไม่นับต่อเราจะขึ้นต้นใหม่ขึ้นต้นใหม่นับแตึ่งจนกว่าจะถึงสิบถ้าถึงสิบจิตเริ่มฟุ้งซ่านก็เลิกียได้แล้วพอใจอันนี้ถ้าหนึ่งถึงสิบจิตยังไม่ฟุ้งซ่านเรวก็นับเรื่อยไป ถ้าฟุ้งซ่านไปครับไม่ไหวเราก็เลยถือว่าได้กําไรถ้านับถึงถึงสิบคิดว่าพอทุนกับเราที่ต้องการถ้ามาเอิญมันเลยสิบขึ้นไปแล้วครั้งนี้ยังไม่ต้องกําหนดพยายามควบคุมวิธีการนับหนึ่งถึงสิบให้มากที่สุดทําให้นานๆหลาย,ลยๆวันถ้านับหนึ่งถึงสิบได้ครบจิตไม่ฟุ้งซ่าน ก็นับหนึ่งถึงสิใหม่แล้วนับสิบเสถึงยีก็ได้ที่ใหม่ใหม่จริงๆแค่หนึ่งถึงสิบไม่ต้องสู้กันไปสู้กันมาอาจจะตั้ง,ต,งตั้งต้นบ่อยๆทั้งนี้ถ้าบรรดาญาโยธบริษัททุกคนละระรทุกท่านตั้งใจทําอย่างนี้นะเอาจริงๆทุกวันก่อนหลับนับหนึ่งถึงสิแล้วก็ถ้าไมัเกินสิบก็ดีตามใจมันถ้ายังสบายเราไม่เลิก ถ้าจิตมันเกิดพุ่งสั้นแลว้วก็เลยตอนตื่นเช้ามืดตื่นขึ้นมาใหม่ๆนับหนึ่งถึงสิบทั้งนี้ก็ตั้งใจนึกถึงพระพุทธเจา้าสก่อนต่อไปไม่กี่วันนักไอ้วันต้ตนๆมันก็สู้ไปสู้มาแค่หนึ่งถึงสิบเราสู้กันมันจะคิดอย่างอืง่นต่อไปจิตมันชินนับหนึ่งถึงสิบก็นแล้วจิตก็ไม่ไปไหน ถึงยี่สิบก็แล้วจิตไม่ไปไหนถึงสามสิบก็แล้วไม่ไปไหนเข้าที่เคยทดลองตั้งแต่หนึ่งถึงสองสามร้อยแต่มันยังอยู่ถ้าทำได้อย่างนี้ชื่อว่าการทรงสมาธิของทุกท่านดีมากยันเวลาที่ใช้กำลังที่ปุยานเห็นผีก็ตามเทวดาเห็นนกสวรรค์ก็ตามแลวยายไปไหนก็ตามจิตจะสรงตัว ไมคุยกับเทวดาคุยกับนางฟ้าคุยกับพระพรหมคุยกับพระอริยเจ้าคุยกับพญายมือคุยกับใครก็ตามมันจะอยู่ได้เป็นชั่วโมงไม่จะไม่เครื่องจะไม่เลื่อนไปไหนนี่เป็น,ปนการฝึกการทรงตัวพระนาปานสติถ้าเราสามารถทรงตัวได้ขณะที่รู้ลมหายใจเ้าออกไปด้วยนับไปด้วย เวลานั้นจิตไม่ฟุ้งซ่านจิตคงการนับรู้ลมหายใจเขาออกแต่ว่าบังเอิญมีเสียงแทรกเข้ามาเป็นเสียงวิทยุเสียงโทรทัศน์เสียงคนพูดเสียงคนร้องเพลงก็ตามเสียงุนัขเ่าก็ตามเวลานั้นปลายกฏเราไม่สำคาญในเสียงขณะนั้นเพื่อทราบว่าจิตเราอยู่ในปฐมฌานทั้งนั้งที่รู้ลมหายใจก็ออกเั้งที่นับอยู่ในกำเนละ ถ้าเกิดไม่ลำคาในเสียงก็้มาจิตก็จิตอยู่อยู่ในขั้นปฐมฌานฌานที่หนึ่งถ้าเรานับไปนับไปนับไปเจอจิตมีความสุขขึ้นสุขขึ้นจิตมันหยุดนับเฉยๆจิตมีความสุขของสาสสดชื่นอย่างนั้นเป็นอาการที่ของฌานที่สอง้ต่อไปถ้านับไปนับไปจิตหยุดหยุดหยุดการนับจิตมี ัดความสดชื่นทิ ue, si ung, ok ้งมีความสุขมากทิ้งไปมีการทรงตัวเฉยๆหูดินเสียงภา่นหน้าของภายนอกน้อยแล้วร่างกายที่นั่งอยู่และนอนอยู่ตามรู้สึกตึงเป็งคล้ายๆกับไขมัดจะจับให้ทรงตัวจ่อตรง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 มีการเคลียดทางร่างกายแต่จิตเป็นสุขอย่างนี้แปลกายพ้นชาลีสามเวลานี้จะรู้สึกลมหายใจเนี่ยเบามากจะรู้สึกน้อยเต็มที แตถ้าทำไปทำไปถ้าจิตหยุดหยุดเพราว่หยุดนับแล้วจิตสง,งัดลมหายใจเบาลงเบาลงเบาลง,าลงจิตมีความสูงมากจิตตั้งทรงตัวมากในที่สุดไม่รู้สึกลมหายใจเขาออกและก็ไม่รู้การสัมผัสขางภายนอกสุนัขจะเห่าจะหอนเสียงใหญ่เสียงจะดังคนจะพูดตึงตันคงครามไม่รู้ทั้งหมดแต่ว่าไม่หลับ มีความรู้สึกตัวเต็มบริบูรณ์ข้างในสว่างจ้ามีความสุขมากจิตเป็นหนึ่งไม่เคลื่อนไหวอย่างนี้แปลการของชานที่สี่นี่เป็นแลัวะสดงอ่านาปาโนสติแล้วก็คุณสมบัติขอ,อนาปาโนสติมีมากเราเวลาจะหมดถือว่าถ้าใครฉลาดแล้วก็มีการคล่องตัวนานาปาโนสติให้คล่องจริงๆ สามารถจะเข้าฌานได้ทุกเวลาตามที่เราต้องการจะเป็นเวลาหิวข้าวปวดจาระปัสสาวะแม้แต่เดินเข้าส้วมปุดจาระจัดๆอย่างนี้ก็สามารถจิตทรงฌานได้ถ้านครับอันนี้จะมีความจําเป็นโดยเฉพาะอย่างยิ่งจุดใหญ่สําคัญก็คือว่าถ้ามีทุกขเวทนากับร่างกายอย่างป่วยไข้ไม่สบายประจุน้นเสียดนี่ปวดน้นก็ตาม ถ้าเวลานั้นสามารถสงนานานุสตสติได้ทั้งอุปจารสมาธิกำลังทุกเวทนาจะรู้สึกเบาลงไปมากถ้าจิตเข้าถึงชานเกือบจะไม่รู้สึกทุกเวทนาถ้าจิตเข้าถึงชาในสี่มันจะไม่รู้ทุกเวทนาเลยกระบวนการต่อไปไประโยชน์ใหญ่ก็คือว่าบุคคลที่คล่องในอนาปานุตสติ สามารถจะรู้กำหนดเวลาตายของตนเองได้จะตายเมื่อไรตายวันไหนอาการตายเป็นอย่างไงจะรู้ได้ทันทีและเวลาจะตายสำหรับท่านดยุสวรรณปานุสตินี้คำว่าหลงตายไม่มีมีทางเดียวว่าถ้ารู้เวลาถึงเวลาจะตายท่านจะเลือกทางของท่านว่าเวลานี้ท่านจะไปเสวั์หรือไปพุทธโลกหรือปานิพานเป็นหน้าที่ของท่านจะเลือกแล้วก็ได้ตามความประสงค์ แนนี้ถือว่าเป็นคุณประโยชน์ก็บนาปาโนติสําหรับอนาปาโนติก็หมดเวลาจะพูดต่อทนนี่ไปก็ขอแนะนําบรรดาญ,ญาโยมบริษัทในด้านมโนยิทิคําว่ามโนยิทิแปลว่ามีฤทธิ์ทางใจเห็นยังมีคนเก่ามากนะเป็นนั้นว่าการปฏิบัติก่อนที่ภาวนาทั้งหมดตั้งแต่บัดนี้ไปจนไปขอบรรดาญ,ญ,ญาโยมทั้งหมดทําใจตามนี้ ให้มีความรู้สึกตามความเป็นจริงด้วยปัญญาว่าการเกิดในนิสสโลกมันเต็มไปด้วยความทุกข์ความหิวก็ทุกข์ความกระหายก็ทุกข์ความแก่ก็ทุกข์ความป่วยไข้ไม่สบายก็ทุกข์ความปรารถนาไม่ค่อยสมหวังก็ทุกข์ความรักพลาดจากของรักของจ้าใจก็ทุกข์ความตายเข้ามาถึงก็ทุกข โลกนี้ทั้งหมดมันมีแต่ความทุกข์ไม่มีความสุขก็คิดต่อไปว่าคนอย่างเราเนี่ยคนจะมาโลกนี้อีกไหมถ้าเป็นคนที่มีปัญญาจริงๆหรือพอมีปัญญาอยู่บ้างไม่โง่เกินไปเขาก็จะมีความรู้สึกว่าไอ้โลกที่มันเต็มีด้วยความทุกข์อย่างนี้ไม่น่าจะมาอีกก็ตัดสินใจว่าถ้าร่างกายตายคราวนี้จะไม่มาโลกนี้ถ้าไม่มาโลกนี้เราจะไปโลกไหน ไปเทวโลกเทวโลกกับพรหมโลกมีความสุขจริงแต่ถ้าหมดบุญวาสนาบาร,รมีก็กลับมาใหม่ท่านที่ได้พญมโมนยิธิแล้วจะทราบว่าก่อนจะมาเกิดเป็นคนแล้วสมัยก่อนเราเคยเกิดเป็นเทวดากันบ้างเคยเกิดเป็นนางฟ้าบ้างเคยเกิดเป็นพรหมบ้างเ,เกิดเป็นคนหลายๆชาติแต่ใน,นที่สุดแล้วก็อยู่ที่นั่นไม่ได้ต้องมาทุกข์ใหม่ ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะเราไม่หมดกิเลสเพราะเราจะติดความโง่อยู่คือติดโลกฉะนั้นเราก็คิดในใจว่าไอ้โลกที่เต็มด้วยความทุกข์อย่างนี้เราขอตัดความโง่เลิกไม่ต้องการมันอีกและไม่ต้องการเทวดาหรือผมเราต้องการจุดเดียวคือนิพพาน